ซองนี้น้องไม่เคยแกะเลย
โหยังใหม่อยู่เลย
ไม่เคยหยิบออกมาเลยค่ะตั้งไว้ ค่ะ
ลองราคาแบบว่าน่าจะอยู่
น้องได้มา กว่า
ที่ตั้งราคาให้น้องหน่อย อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีเท่านี้เลยค่ะแล้วก็จะมี
อ๋อไม่มีใบเสร็จหรือว่าอะไรหรอ
อ๋อใบเสร็จใบเสร็จอยู่นี่ค่ะ ใบเสร็จค่ะแล้วก็การ์ดเขาอยู่ในกระเป๋า
อ่ะขอออการ์ดอยู่ในกระเป๋า
อยู่ในนี้ใช่
เบื่อแล้วเหรอพี่
ไม่ได้ใช้เลยค่ะมันวางไว้เฉยๆ
หรอ
ใช่
ใบเสร็จแล้วก็กราฟก็คือมีถุงก็ตัวนี้เท่ากับเป็น
ก็มีถุง
full set เนาะ
ค่ะ
ขอดูยิปซังหน่อย
ซองนี้น้องไม่เคยแกะเลย มันเหมือนจะ ไม่แน่ใจใบเสร็จไม่อยู่แล้วมั้ง
อันนี้เป็นวอล์ก7.5ป่ะคะ โหยังใหม่อยู่เลย
ไม่เคยหยิบออกมาเลยค่ะใบนี้
อ๋อถุงกระดาษก่อนแล้วก็เป็น full set นะคะ
ใช่ ใช่
อ่าหมวกค่ะ
หมวกนี่ไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้เลยค่ะหมวกนี่ก็ไม่เคยใช้
ซีรินต้องการขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตั้งไว้ ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
YSL ค่ะ
น้องได้มา กว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาขายกัน เท่าไหร่
ที่ตั้งราคาให้น้องหน่อย
สามก็ได้ค่ะ
ถ้าถึงไม่ถึงก็
ถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้
ลองคุยกันได้ หมวกค่ะ
หมวกนี้ไม่แน่ใจเลย
ลองราคาแบบว่าน่าจะอยู่หลัก อยู่
ได้หรอกได้ค่ะแล้วแต่
อ่า ก็คือขอราคาหน่อยได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาต่อรอง
ประเมิน สัก6 โมง
ประมาณนั้นโอเคค่ะ
ตอนนี้